เนื่องกับทางพี่นกเขากรณีเรื่อง เหตุการณ์ที่ประเทศพม่า
ค่ะ
ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนมาก และก็การเริ่มต้น นะครับการให้ข่าวของนายกเศรษฐากับรอยเตอร์นั้นเนี่ย ไม่ได้แตกต่างกรณีฮามาส
ใช่
กับอิสราเอลเลย แม้ว่าต่อมาก็จะตั้งหลักและก็พยายามให้ข่าวใหม่ก็ตาม แต่ว่าเหตุการณ์ในพม่าเนี่ย เราจะไปฟังการปฏิบัติการ IO ข่าวสารปกติกันไม่ได้ นะครับเพราะว่าสถานการณ์มันมีความซับซ้อน
ค่ะ
และก็ต้องรู้ฤทธิ์ความเป็นพม่าในเฉพาะส่วนพม่าได้เป็นอย่างดี ซึ่งคนไทยจะต้องซึมซับถึงฤทธิ์เดชต่างๆนะครับ
ค่ะ
ว่าสงครามที่ผ่านมาเขามียุทธภูมิยุทธการอย่างไร แต่ภาพระหว่างพม่ากับกลุ่มชาติพันธุ์อย่างที่พี่นกเขาบอก มันเป็นเรื่องเล็ก
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องใหญ่จริงๆก็คือระหว่างมหาอำนาจ ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา และทั้งสองข้าง ก็มีชาติแนวร่วม สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ฝากฝั่งอเมริกาเนี่ยมีฐานปฏิบัติการเนี่ยอยู่ในประเทศไทย จะโดย <coughs> รูปแบบอื่นใดก็ตาม แม้ว่าภาพกำลังทหาร อาจจะยังไม่ชัดเจน แต่ว่าตั้งแต่สถานกงสุล จัดแม็กอินโดแปซิฟิกไมตรีและการพาณิชย์หรือการปรากฏตัว ทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรองผอ. CIA หรือแม้แต่กระทั่ง เวลาก่อนที่จะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นที่เมียวดี พื้นที่แม่สอดและพื้นที่จังหวัดที่เป็นรอยต่อ
ค่ะ
ชายแดนติดกันกับประเทศพม่าของประเทศไทย
ถ้านับช่วงที่
ก็เต็มไปด้วยพวกนี้
ถ้านับที่เจ็คเซเลแวนมาเนี่ยที่มหาลือกับหวังอี้ที่ไทยเนี่ย
ค่ะ อ่า
ไม่กี่วันก็เกิดเหตุการณ์รุนแรงขยายทันทีนะ
ทีนี้เนี่ยนะครับ คือสถานการณ์ที่ประเทศไทย เราประเมินสถานการณ์ต่ำไม่ได้
อืม
มันเป็นสงครามที่เราเนี่ยนะครับไม่ควรที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องตั้งแต่ต้น และความเป็นจริงนั้นต้องยอมรับว่า มันเมื่อเรื่องระหว่างมหาอำนาจด้วยกัน
อืม
การปรากฏเนี่ยครับของ F29
ค่ะ
ประทานโทษมิก
มิก
มิก
29 นะครับ
ค่ะ
F16 ของไทยนั้นมันไม่พอมือเขาหรอก
ใช่
เราไม่มีเครื่องบินที่ทันสมัยมานานมากแล้ว
ค่ะ
นะครับเราเคยทันสมัยเมื่อในอดีตนานมาก
เกือบ 30 ปี
นะครับปัจจุบันนี้ อาวุธของกองทัพอากาศนี่ ล้าสมัยมาก
ค่ะ
แม้ว่าทางผู้บัญชาการฐานอากาศจะมีกำลังใจในการสู้รบก็ตาม
อืม
แต่ว่าเมื่อเทียบ ระหว่างลำต่อลำมิก29กับ F16 นั้น
ค่ะ
มันเป็นคู่ต่อสู้กันไม่ได้เลย แต่อย่างไรก็ตาม เราก็มีหน้าที่ นะครับที่ในการเรื่องความรักชาติบ้านเมือง
ค่ะ
แต่ทั้งหมดมันคือศิลปะแห่งสงครามศิลปะแห่งอำนาจ คือณวันนี้ประเทศไทยเนี่ยต้องเลี่ยงมากที่สุด เพราะเหตุการณ์ให้เครื่องบินเนี่ยนะครับให้มาใช้ที่แม่สอดลำเดียวเนี่ย นะครับมันอธิบายเรื่องอื่นๆยากมากแล้วนะ และเป็นการตีไพ่โง่ด้วย เพราะความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับดูเสมือนหนึ่งว่าเพื่ออธิบายภาพภายนอก ว่า ไทยเอื้อกับรัฐบาลพม่า แต่ข้อเท็จจริงมันคนละเรื่อง เราคือเส้นทางผ่านให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ สงครามนี้ความจริงไม่ควรจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเรา นะครับคือถ้าเราอยู่เพียงแค่บริบท ว่าถ้าประชาชน หนีภัยสงครามมาเนี่ย เราเพียงแค่ ดูแลในเรื่องมนุษยธรรมเนี่ย ให้กับพวกเรฟูจีทั้งหลาย อันนี้จะไม่เป็นไรแต่ว่าการก่อตัวการก่อการเนี่ย นะครับของมหาอำนาจที่ใช้ประเทศไทย เป็นฐานนั้น มันย้อนแย้ง และถ้าสงครามมันลุกลามเข้ามายังประเทศไทยที่พี่นกเขาได้ ระบุเนี่ยนะครับเรามีชัยภูมิที่เป็นปัญหา นะครับกับสงครามสมัยใหม่
ค่ะ
โดยเฉพาะแหล่งน้ำ อย่างมีนัยยะสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับท่วงทำนองของรัฐบาล คือมันก็ยังประหลาดที่เราพูดวันนั้น นะครับเชิญมาทุกฝ่ายยกเว้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันใหญ่กว่า ความเข้าใจ การเดินทางขึ้นไปเชียงใหม่ นะครับมากมายอย่างผิดสังเกต นะครับทั้งที่มันเป็นจุดสำคัญ จะเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องอะไรก็ตามหรือจะอะไรก็ตามนั่น นะครับผมในวิตก ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในประเทศพม่า และมันก็ลามเข้ามายังประเทศไทย ในสถานการณ์ที่เราไม่พร้อมอะไรเลย
อืม
คือประเทศไทยนั้นเนี่ยนะครับเอาละเรามีความรักชาติบ้านเมืองเราก็สู้กันจนตัวตายนั่นแหละ แต่ว่าเรามันไม่ควรจะเกี่ยวข้อง
ใช่
นะครับ เหมือนเราถูกมัดมือสงครามโลกครั้งที่สองเป็นทางผ่าน ของกองทัพญี่ปุ่นไปยังประเทศพม่า แต่ครั้งนี้เนี่ยนะครับเราก็เรียนแบบเดิม
อืม
ก็ถูกใช้เป็นทางผ่าน
ใช่
ไปยังกลุ่มชาติพันธุ์ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นนะครับ ผมเองก็บอกว่าเราเข้าข้างประเทศไทย เอาประเทศไทยอยู่รอดปลอดภัยเนี่ยเป็นหลัก นะครับและประเทศไทยก็ควรจะยืนหลักอย่างนี้แม้ว่าเวลานี้จะยากตามลำดับถ้าสถานการณ์มันทะลัก เหมือนกรณีของพม่าที่เราบอกว่าเขาของแข็งก็ยังไม่ออกเลย
อืม
นะครับที่ข่าวในไทยก็บอกว่าแตกแล้วก็กองทัพอากาศยังไม่ขยับเลยอาวุธหนักก็อยู่ตรงนั้น และยุทโธปกรณ์อื่นๆก็ยังไม่ได้ใช้ นะครับและท้ายที่สุดข่าวก็มาแก้กันว่ายังไม่แตก
อืม
เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในสถานการณ์ที่มันเปราะบางอย่างนี้เนี่ย นะครับทางรัฐบาลเอง นะครับเราผมมองเห็นว่า นะครับก็ควรที่จะทำความเข้าใจ
ค่ะ
นะครับกับหน่วยงานองค์กรต่างๆ
อืม
ที่ให้ข่าวกันอยู่ในประเทศไทย
คือจริงๆวันนี้เนี่ยจะมาอ้างประเด็นมนุษยธรรมไม่ได้นะ
ค่ะ
เพราะว่าสื่อมวลชนรู้ดีคนทำงาน องค์กรพัฒนาเอกชนหลายคนรู้ดี
อืม
ว่า วิถีชีวิตที่เป็นอยู่ของกลุ่มชาติพันธุ์ในปัจจุบันที่ดำรงอยู่รอดมาจนทุกวันนี้ มันก็คือ มนุษยชนจากไทยทั้งนั้นแหละ เพราะเขาไม่มีทางทำมาหากินในด้านที่รุกเข้าไปในเขตพม่า เขาทำมาหากินอยู่ชายแดนไทยแล้วก็จากไทยเนี่ยแหละอาหารยา
อืม
เงินตราต่างๆทั้งนี้ทั้งนั้นเราให้ทุกอย่างที่ผ่านมาเรามีค่ายผู้อพยพสำหรับกลุ่มพี่น้องเหล่านี้มา40
ทุกอย่าง
กว่าปีแล้ว ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยมีเลยมาปั่นกันยังไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับคือถ้ามันเป็นสถานการณ์ปกติเรื่องก็เป็นปกติ
ใช่
เพียงแต่ว่าเมื่อเราถูกนะครับถูกใช้
อืม
นะครับจะโดยยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตาม แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เกรงใจอะไรประเทศไทยเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นศึกนี้เนี่ย นะครับเป็นศึกที่ควรจะกังวล และขณะเดียวกันนั่นเนี่ยนะครับทางรัฐบาลเอง คุณจะมีน้ำหน้าอยู่กี่วันผมไม่รู้แต่ว่า สถานการณ์ ถ้าอยู่ในสภาพอย่างนี้เนี่ย มันเกินที่จะรับมือ
ค่ะ
ต่อมาเนี่ยนะครับเรื่องเงินดิจิตอล
อืม
ก็แน่นอนที่สุดนะครับเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับคนยากคนจนทั้งหลาย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ยิงตรง เซเว่น
ร้าน สะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น และร้านอื่นๆซึ่งก็มีโรงงานนะครับซึ่งเจ้าของก็มีความยากลำบาก นะครับที่ผลิตสินค้าฮะ
มีไม่ถึงแสนล้าน บางคนมีไม่ถึงแสนล้าน เกินหลายหมื่นล้านมานิดหน่อยแต่ยังไม่ถึงแสนล้าน
ซึ่งอยู่ในฐานะที่เป็นคนยากคนจน
ลำบาก
ที่ต้องได้รับการกระตุ้นเศรษฐกิจ <laughs> นะครับ ส่วนคนที่เดือดร้อนนะครับเรื่องค่าไฟค่าน้ำค่าโทรศัพท์ค่าเทอมเป็นหนี้ นะครับ ก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่าต้องเยียวยาช่วยเหลือบรรดาคนยากคนจน นะครับเจ้าของฐานการผลิตสินค้าที่เข้าในร้านสะดวกซื้อทั้งหลาย คือผมเองเนี่ยสะอิดสะเอียนกับการ หาช่องว่างเนี่ยโดยไม่คิดแบบไม่รับผิดชอบ และผมเองก็เห็นว่า จะต้องมีการแถลงใหม่ เพราะการแถลงเนี่ยนะครับเป็นการแถลงบนพื้นฐานที่ไม่พร้อมอะไรสักเรื่อง
ก็สรุปว่าไม่พร้อมจริงๆนะ
ไม่พร้อม
นึกว่าพร้อมก็ไม่พร้อม
และไม่รู้ความจริงก็ควรจะแอปที่ว่ามันควรจะชื่อแอปแบล
อืม
เป็นซูเปอร์แอปที่ชื่อว่านะคะ
ทางรัฐ
ทางรัฐ
ความจริงมันแอปแบล นะครับ คือ มันจะไปอธิบายอะไรเพราะว่าที่มาของเงินเนี่ยเจตนามันก็ไม่สุจริตนะ
อืม
ในเรื่องงบประมาณปี67นะ
ค่ะ
นี่เจตนาอำพรางซ่อนเร้นนะ
ใช่ใช่
ครับพอ68นะครับก็ไปซ่อนและก็ใช้ธกส.
อืม
ปัญหาก็คือว่า นะครับการเราสามารถเลี่ยงบาลีกันได้ เพราะงบขาดดุลไง งบขาดดุลก็ต้องกู้
อืม
จะกู้ โดยการตราพระราชบัญญัติตราพระราชกำหนด นะครับแยกต่างหากหรือแอบเข้าไปอยู่ในงบประมาณ แสดงว่ากฎหมายตามเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม คือหมายความว่า เป็นการลอดช่องและประเทศนี้ก็ทำได้
อืม
คือผมเองก็แม้กระทั่งว่ามองว่าธกส.ก็ตาม
ค่ะ
ธกส.ก็มีบทเรียนเต็มๆจากจำนำข้าวอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นพอหน้าวันนี้เนี่ยนะครับ เขามีหน้าที่ในการส่งเสริมเกษตรกร
อืม
นะครับในการผลิตผลทางการเกษตร แต่นี่เนี่ยเอาเงินที่สนับสนุนการเกษตร
อืม
ไปให้เกษตรกรเข้าร้านสะดวกซื้อ
อืม
อืม
คือวัตถุประสงค์อะไร เขาให้เป็นเรื่องการผลิตไม่ว่าปลูกข้าวปลูกยางปลูกปาล์มปลูกมันปลูกอ้อย
ใช่
นะครับนี่ธกส.เขาสนับสนุนอย่างนี้ ไอ้นี่ให้ตังเพื่อจะเดินเข้าเซเว่น นะครับนี่ตั้งใจมาอย่างนั้นนะธกส.เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันจะไม่ง่ายหรอก
ค่ะ
นั่น17 ล้านคนนะ
อืม
และตอนเดิมเนี่ยนะครับถ้ามันไม่มีบาดแผลเรื่องจำนำข้าว ก็ยังพอเสี่ยงถูไถกันได้ เพราะยังไม่เคยเจอ
อืม
แต่นี่เพิ่งเจอจังๆกันมาแล้วเนี่ย
ทุกวันนี้ยังใช้หนี้อยู่นะ
ก็ยังจะต้องใช้เนี่ยแล้วเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยถ้าเกิดเหตุก็ไม่มีใครรับผิดชอบอะไร แล้วมันกระตุ้นเศรษฐกิจตรงไหน
ไม่มี
จากโรงงาน ร้านสะดวกซื้อตรงกลางก็ได้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเพื่อจะให้เกิดว่าคนที่จะมาขึ้นเงินได้เนี่ยนะครับคือขั้นที่3แรงก็ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางอีก เห็นไหมเพราะจากโรงงานไปร้านสะดวกซื้อเนี่ยมันแค่2ต้องผ่าน3ขั้น จึงจะไปขึ้นได้ก็คือหมายถึงว่าจากโรงงาน ผ่านยี่ปัวซาปัวอะไรก็แล้วแต่จึงเข้าร้านสะดวกซื้อเห็นไหม
โชห่วย
แล้วไปกระตุ้นใครกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องอะไรก่อน และก็บอกเลยนะครับ ว่าจะให้เงินเข้าไปสู่ฐานราก มันจะฐานรากไงประชาชนไม่ได้จับตังเลย
อืม
อืม
ประชาชนก็ไปเอาสินค้าของเจ้าสัวเนี่ย นะครับก็คือเหมือนกับเอาไปเบิกสินค้ามา
อืม
ประชาชนไม่ได้จับตัง มันก็ไปกระตุ้นเจ้าสัว นะครับซึ่งอยู่ในฐานะที่ยากลำบากคนไทยมันรวยกันทั้งนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เอาเงินเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรเลย
อืม
และอย่างที่ผมบอกว่าถ้าคิดแบบนี้เนี่ย ถ้าต้องการให้คนได้สิ่งของอุปโภคบริโภคก็ให้เขาตรงเลย
อืม
มันก็เท่ากัน ก็ให้แบบนี้โรงงานก็ได้กำไร
ก็สภาพแบบเนี้ยคือไม่ได้ต้องการให้เงินนะต้องการให้ของ
ให้ของ
ไม่ต้องการให้เงินเออ
แล้วให้ของแบบนี้ แทนที่ว่าของมูลค่าหมื่นที่ผมบอกถ้าไปรับตรงจากโรงงานมูลค่า
อืม
30,000 นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันจึงไม่สมเหตุสมผลนะ
ใช่
อืม
มันไม่มีอะไรกระตุ้น
อืม
ต่อมาเนี่ยนะครับเรื่องดิจิตอล
ค่ะ
เอามาเพื่อแมวอะไร ให้คนใช้6 เดือนแล้วก็ได้แค่สินค้า
อืม
ไปกระตุ้นอะไร และขณะเดียวกันนะครับโครงการนี้ทั้งรัฐและโรงงานเนี่ย ไอ้บรรดาร้านสะดวกซื้อเนี่ยใช้ได้ถึงปี 70
ก็หลังจาก6 เดือนแล้วก็อยู่ในความครอบครองของพวกนี้เลยใช้ได้70น่ะ ฉะนั้นไอ้เนี่ยพอเงินไปกองที่เดียวนะมูลค่าหุ้นเพิ่มเอาเงิน ไปสร้างมูลค่าส่วนต่างในตลาดโทเค็น
อืม
ได้ อืม
คนไม่ได้อะไรที่เกี่ยวกับดิจิตอลเลย
ไม่ได้เลย อืม
คือจะให้เงินบาทเป็นดิจิตอล ก็ได้เครื่องใช้ สบู่ยาสีฟันแฟบ ไข่
อืม
นะครับ บะหมี่สำเร็จรูป เหมือนเดิม
ใช่
ให้เป็นเงินสดก็เหมือนเดิมถ้าล็อกสินค้าซื้อ ไม่มีอะไรเกี่ยวจะต้องเป็นดิจิตอล ต้องลองอธิบายหน่อยสิ นักเศรษฐศาสตร์เศรษฐเสือทั้งหลายเนี่ย คือมันไม่มีเหตุผลเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ เอาดิอยากจะทำอะไรผมก็อยากจะดูน้ำหน้าเหมือนกัน
คุณจตุพรมองว่าสุดท้ายแล้วอันนี้มันเป็นเพียงการซื้อเวลาไหมคะเพราะว่าถ้าจำกันได้เนี่ยในการให้คำแนะนำของปปช.ซึ่งปปช.เนี่ยมีทั้งนักวิชาการแล้วก็หลายๆภาคส่วนนะคะมาพิจารณาถึงโอกาสหรือความเป็นไปได้ของโครงการนักวิชาการบางคนเนี่ยได้ใช้หลักเศรษฐศาสตร์ในการจับถึงความคุ้มค่าในการที่จะเอาเม็ดเงินเนี่ยค่ะไปใส่ที่ประชาชนแล้วทำให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจเกิดกี่รอบกี่รอบเนี่ยเขาบอกว่าผ่านทั้งการวิจัยและถ้ารัฐจ่ายตรงไปยังโครงการของรัฐเองเนี่ยไอ้การจ่ายแบบนั้นแหละที่มันจะกระตุ้นได้มากกว่าการจ่ายผ่านมือประชาชนแต่ก็ยังมีลักษณะจ่ายไปประชาชนไปที่
คือประชาชนไม่ได้อะไร
ร้านสะดวกซื้อ
อืม
ประชาชนได้เพียงแค่สิ่งของนะ ที่มีมูลค่า10,000
ใช่ใช่
จากต้นทุน 3,500 เห็นไหมนี่ก่อน
เนี่ยชัดเจน
อันนี้ชัดเจน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือคนไม่ได้เงิน
แต่ว่า
คนจะได้ของ
พี่หญิงลองมองงี้นะเงิน500,000
ค่ะ
ล้านใช่ไหม
ค่ะ
มันอยู่กับประชาชนเนี่ย6 เดือน
อ่า
ซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่ถึงหรอกประชาชนมาก็พรวดเดียวไปหมดใช่ไหม
แป๊บเดียว ค่ะ
แต่เงินของประเทศ500,000 ล้านเนี่ย มันจะไปกองอยู่ที่กลุ่มทุน
อืม
และนักการเมืองที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมา มีผลประโยชน์ทับซ้อนไปถือหุ้นลมไปแฝงชื่อนอมินีกันมา
อืม
ทันทีที่มันเกิดวิกฤตที่กำลังบอกว่ามันวิกฤตเนี่ย พวกนี้จะมีเงินของประเทศถึงงบประมาณเดือนอยู่ในมือ
นอนอยู่นั้น
หั
ห้า
กค่าผลิตสินค้าค่าของนะหักสัก100,000
หักต้นทุนค่ะ
ล้านพวกนี้จะมีเงินอยู่400,000 ล้านทันที
เอา 350,000เอา
เอา350,000
อืม
350,000 ล้าน ซึ่งเป็นจำนวนน้อยมาก
ไม่ทำให้อยู่รอด
มันไม่ชิบหายในประเทศไทย
อืม
คือเราเนี่ยนะครับก็มองผมรู้ว่าคนคำว่าหมื่นนี่อยากได้
ค่ะ
แต่ของมันมีมูลค่าเท่านี้ นะครับ และที่สำคัญที่สุดมันอธิบายมุมอื่นเรื่องการกระตุ้นอะไรไม่ได้เลย
ใช่
ถ้าเอาเงินให้คนหมื่นดิคนก็ไปจับจ่ายนู่นนี่นั่นโน่นนี่นั่นก็แรงกระเพื่อมไอ้นี่เอาของจากโรงงานไปเบิก
ซื้ออะไรก็ได้อืม
ที่เซเว่น ไปเบิกที่ร้านสะดวกซื้อก็เท่านั้นเอง
ใช่
นะครับแล้วก็มีช่องว่าง 65%
แล้วมันประชุมกันทำไมตั้งหลายครั้งว่าทำเรื่องแค่นี้
ไม่ถามมาสักคำ
ประชุมกันดูยุ่งยากเลย
และแถลง 5-6 ครั้ง ไม่เหมือนกัน และผมดูว่าต้องแถลงต่อไป นะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย มันคือความเป็นจริงนั้นเนี่ยพอถามแอปนะก็ตอบไม่ได้ คือตั้งแต่คิดไม่จบไง
อืม
นะครับคือเจตนาพื้นฐานเนี่ยคือผมดูว่าหลักคิดเดิมเนี่ย อาจจะไม่ได้คิดแบบนี้นะ
ใช่ใช่
แต่ว่าพอถูกจับได้ไล่ทันก็พยายามจะแปลงความคิด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับพอเอกสารเตือนจากปปช.พยายามจะเลี่ยงโดยไปแฝงไว้ในงบประมาณ แต่ว่ากรณีของธกส.เนี่ย ได้อะธกส.นี่ครับไอ้นี่ก็คือกู้
อืม
ไม่ใช่สำรองจ่ายไปก่อน
แบบไหนก็กู้อ่ะ
กู้
กู้
งบประมาณ2 ปีนั้นก็กู้ 67 68คือเอาเถอะ นะครับคือผมเองก็เห็นว่า ถ้าไม่เข็ดหลาบเรื่องคุกตารางเนี่ย นะครับ คือหมายความว่า จะโชคดีว่า ฉับพลันชั้น14เลยไอ้นนต้องใช้เวลา 15-16 ปีนั่นน่ะกว่าจะได้เข้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครอยากจะ หาหนทางแนวทางนี้ก็ตามสบาย นะครับเพราะว่าบ้านเมืองและผมก็ต้องเตือนไปยังหน่วยงานอย่างปปช.เหมือนกัน ว่าจะปล่อยให้บ้านเมืองเหมือนกับกรณีจำนำข้าวหรือเปล่า คือเตือนไปแล้วและไม่หยุด และก็เกิดความเสียหาย ในกรณีนี้เมื่อปปช.ศึกษากันมาเต็มเนี่ยเมื่อเตือนแล้วไม่หยุดมันต้องจัดการก่อนที่จะมีการเบิกจ่ายงบประมาณ
ใช่ใช่ใช่
นะครับและสภาพการปัจจุบันนั้นเนี่ยนะครับบ้านเมืองเราก็เสียหายอะไรกันไปมากคือถ้าเจตนาเนี่ยต้องการให้กับประชาชนบนพื้นฐานว่าวิกฤตจริงๆเราไม่ขัดข้องแต่นี่ล็อกสเปคเนี่ยครับ
อืม
นะครับถ้าเป็น TOR นี่ก็ล็อกสเปคว่า
ใช่
มันจะต้องเข้าร้านไหนบ้าง
นี่ทั้งหัวทั้งล็อกสเปคครบเครื่องเลย
ครบเครื่องหมด
ร้านขนาดเล็ก
ร้านขนาดเล็กกับเจ้าของเดียวกันในร้านขนาดใหญ่ <laughs> บ้า มัน เจ้าของเดียวกัน แมคโครโลตัสเซเว่นเป็นเจ้าของเดียวกัน
แล้วเซเว่นไม่ได้รับของจากแมคโครด้วยนะคะเซเว่นรับของตรงจากผู้ประกอบการนั่นหมายความว่าไอ้ความหวังที่จะมีการหมุนเงินรอบที่2ของรัฐเนี่ยมันไม่เกิด
นะ ก็เจ้าของเดียวนะ
อืม
ก็ไม่ต้องเข้าแมคโครโลตัส
เออ
ก็เข้านี่
ไปคลังสินค้า
บิ๊กซีก็มีไซส์เล็กอ่ะ
เออใช่
เห็นไหมเพราะฉะนั้นโลตัสก็มีไซส์เล็ก
อืม
นะครับแต่ว่าไอ้ไซส์ใหญ่ก็ไม่ต้องเข้าเพราะ คนไปซื้อไซส์ ก็เจ้าของเดียวกัน
ใช่
ไม่ต้องไปจำกัดขนาดเล็กไอ้มันเหนียมทำไมเจ้าของเดียวกันทั้งนั้นอ่ะ
เอาถ้างั้นยกเลิกคำจำกัดความเรื่องนี้ซะ เพราะว่าสรุปแล้วใหญ่กลางเล็กเจ้าของเดียวกัน
อันนี้เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ <laughs> จะเอาเส้นไหนมันก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ <laughs> นี่คือสภาพเดียวกันเลย
อืม
ดูเหมือนนั่นเนี่ยเองไหมร้านขนาดเล็ก
เออเออ
ขนาดเล็กที่ว่าคือร้านสะดวกซื้อ
เออ
ร้านสะดวกซื้อที่ว่าคือเซเว่น และร้านอื่นที่เป็นร้านขนาดเล็ก แล้วมันจะต่างอะไรกันตรงไหน
จะอยู่ในหรือนอกปั๊มน้ำมันก็ถือว่าใช้ได้
ก็มันก็เหมือนกัน คือคุณจะไปร้านขนาดใหญ่ กับขนาดเล็กมันเท่ากันแหละแต่ว่าอธิบายขนาดเล็กนี่คือรากฐาน มันก็เจ้าของเดียวกับรากใหญ่นั่นแหละ
แล้วปลัดคลังย้ำด้วยว่ามั่นใจว่าเงิน500,000 ล้านลงร้านขนาดเล็กทั้งหมด
เจ้าของร้านขนาดเล็ก ก็คือเจ้าของร้านขนาดใหญ่
อืมอืม
โรงงานที่ส่งให้ร้านขนาดใหญ่ กับร้านขนาดเล็ก
เออ
เจ้าของเดียวกัน
เออ
ผมว่า ก็ดีเหมือนกันนะ
ผมว่าให้เขาแถลงง่ายๆดีกว่า คือไอ้นิยามว่าร้านเล็กร้านใหญ่เนี่ยให้เลิก เพราะว่ามันสรุปแล้วเจ้าของเดียวกันเออ
มาจากแหล่งเดียวกัน
มาจากแหล่งเดียวกัน
บังเอิญว่าเขาส่งให้ทั้งร้านใหญ่
เออ
และก็ร้านเล็กและทั้งร้านเล็กและร้านใหญ่เจ้าของเดียวกัน
เออ
แล้วมันต่างอะไรกันตรงไหน <laughs> ดูดีรัฐบาล <laughs> คือผมว่าเนี่ยอยู่ต่อกันไปเถอะครับ ไอ้คนที่ดิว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 ทั้งหลายเนี่ย คือหมายความว่าเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
นะครับคดีที่เลื่อน ไปวันที่29พฤษภาเนี่ย
อืม
ต้องไม่ลืมว่าหลัง11พฤษภาหลังจากสวหมดวาระ ผมก็เชื่อว่าเรื่องการยื่นตีความเนี่ยคงจะเรียบร้อย
เออ
นะครับเรื่องการทำหน้าที่
สว
ของวุฒิสภาแม้กระทั่งการขยายเวลาของพรรคก้าวไกลให้อีก15วัน
ค่ะ
นะครับก็ข้ามไปถึงวันที่ประมาณวันที่3พฤษภา นะครับก็แน่นอนก็อาจจะต้องข้าม11อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมว่ากลเกมต่างๆเนี่ยก็คงคิดกันครบถ้วนแล้วแต่ว่า เวลาที่หายไปนั้นเนี่ยนะครับใครที่ไปดีลอะไรมันก็คงจะ
เออเออ
ไหนล่ะ
เนี่ยแหละตรงนี้แหละ
ไหนล่ะแต่ว่าเรื่องราวอื่นๆนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะปรากฏ กันเป็นระยะระยะ
อืม
นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานที่ไปตรวจสอบเรื่องราวไม่ว่าแพทยสภาหรือว่าหน่วยงานอื่นๆกรรมการสิทธิ์หรือว่าใครก็ตามเนี่ยนะครับ รายละเอียดอื่นๆนั้นมันจะพรั่งพรู แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คือเราเองเนี่ยนะครับในฐานะประชาชนก็เห็นว่าประเทศนี้มันเปราะบาง
ค่ะ
อืม
ในขณะที่เรากำลังจะเจอวิกฤตทางความมั่นคง
ใช่
ในประเทศไทยยังอธิบายบ้าๆบอๆอยู่อีกเนี่ยนะครับเรื่องดิจิตอลวอลเล็ต ก็เอากันว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยนะครับเราก็วันนี้ก็ถือว่า วันสุดท้ายของการพักนะ
อ่า
แล้วก็ไปเปิดอีกทีกันวันที่17 ส่วนร้านอาหารเนี่ยนะครับทั้งนครนวลจันทร์สวนเตี๋ยวตำอะไรทั้งหลายเนี่ยก็ไม่ปิดในช่วงสงกรานต์พี่น้องที่ตกค้าง
อืม
อืม
นะครับไม่ออกนอกกรุงเทพนะครับซึ่งก็มีจำนวนมากอยู่
ค่ะ
นะครับก็เชิญแวะเวียนกันมาได้นะครับเราก็อยู่ที่กรุงเทพกัน
นครนวลจันทร์หยุด 14 ถึง 17 นะคะเดี๋ยวบางท่านเข้าใจผิด
อ๋ออยู่14ใช่ไหม อ่าฮะ
นะคะก็เชิญกันนะคะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลานี่คือทั้งหมดของรายการประเทศไทยต้องมาก่อนนะคะขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่านคุณจตุพรพรหมพันธุ์และคุณนิติธรล้ำเหลือค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับมาพบกันใหม่อีกทีหนึ่งวันที่ 17 เลยนะคะ
17
17 เมษายนขอให้ทุกท่านเที่ยวสงกรานต์ให้สนุกวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ถนนมิตรภาพแล้วก็ถนนขึ้นเหนือเนี่ยแน่นเลยทีเดียวขับรถด้วยความระมัดระวังแล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกท่านนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วดิฉันอรุโณทัยศิริบุตรพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ